พาเพื่อนๆมาชมที่พักของหนูค่ะ การอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ มาอยู่เกาหลี ปลูกผักไว้กินเองค่ะ นี่ค่ะ ต้นหอม พามาดูผักสวนครัวเล็กๆค่ะ อยู่ที่หน้าห้องพักนะคะ อันนี้ผักหอมเปรย์ค่ะ ผักชีฝรั่ง อันนี้ต้นหอม ต้นมะเขือค่ะ เอาไว้ใส่ส้มตำ ไปซื้อเขามันก็ยากลำบากนะคะ การที่เราอยู่ต่างบ้านนะคะ การจะเข้าไปในเมืองหรือว่าไปซื้อที่ร้านค้ามันไกลมากนะคะ ต้องปลูกกินเองค่ะ เมล็ดพันธุ์นี้อาจจะส่งมาจากบ้านหรือว่าซื้อที่เกาหลีก็ได้ค่ะ นี่สะระแหน่ค่ะ ปลูกแบบนี้เลย นี่ค่ะ แมงลัก สวยมาก ก็ปลูกใส่กระถางอย่างนี้ค่ะ รดน้ำใส่ปุ๋ย อันนี้กระถินไม่รู้จะโตหรือเปล่า เพิ่งเอามาปลูกค่ะ ใบบัวบก นี่ ผักเสี้ยน <laughs> ภาษาอีสานว่าผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนจ้ะ อันนี้บักถั่วค่ะ ทำค้างไว้ให้เขา ยังไม่เป็นลูกเลย อันนี้ผักแพรวค่ะ ไว้กินกับซุปหน่อไม้ อ่ะ ผักแพรวสวยมาก อันนี้ต้นแตงโมค่ะ เขาอยากจะเกิด หญ้าก็มีอยู่เดี๋ยววันหยุดจะมาถอนหญ้าให้เขา ตะไคร้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นผักที่เอาไว้ใช้กินทำกับข้าวของบ้านเราค่ะ เนี่ย มีที่นิดเดียวค่ะ แต่ว่าใช้ที่ให้เป็นประโยชน์ หาเองค่ะ เถ้าแก่เขาไม่ได้หาให้นะ เราต้องเตรียมเอง แต่เขาก็มีดินมีปุ๋ยไว้ให้ เนี่ยค่ะ มะเขือ อันนี้มะเขือค่ะ กำลังสวยเลย ดอกออก ไม่รู้จะติดลูกหรือเปล่า เนี่ย ดู มันดอกมันหลุดแล้ว ไม่รู้มันเขาจะติดลูกหรือเปล่า อันนี้ใบมะกรูดค่ะ สำคัญมากเลยตัวนี้ นี่ มีหลายอย่างมาก บางอย่างก็ซ้ำๆ เพราะว่าเราชอบกิน อันนี้ผักกาด อันนี้พริกค่ะ พริกก็มีนะ อันนี้พริกเผ็ดค่ะ เก็บไปกินหลายรอบแล้วแหละ ต้นเล็กนิดเดียว มะเขือปลูกไว้เยอะค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเขายังไม่เป็นลูกอ่ะ ข้างในนี่คือผักชีนะ ผักชีเขาไม่ชอบแดด ก็เลยปลูกไว้ใต้ต้นมะเขือ มะระค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะมะระ มี มี มีสองสามต้นค่ะ <laughs> อันนั้นคือผักปังนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้เพื่อนชอบกินไหม พวกหนูเอาไว้ชอบลวกกินกับป่น นี่โหระพาก็มีนะคะ สวยมากเลย นี่ดมดูหอมหอม แต่ว่ามันไม่ม่วงนะคะ มันไม่ได้เป็นพันธุ์ม่วง ประหยัดเงินไปได้เยอะเลยค่ะ ปลูกกินเองแล้วก็รดน้ำเขา ช่วงนี้หน้าร้อนค่ะ ไม่ได้มีหิมะ แต่ว่าถ้าหน้าหิมะเขาอาจจะตาย ช่วงหน้าร้อนนี่ปลูกผักกินประหยัดเงินไปได้เยอะมาก ข้างในนี่คือห้องพักค่ะ ไปแล้ว